ครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนงามวงวานนะครับ ด้านหลังก็ วิภาวดีนะครับเลี้ยวเข้ามาจาก ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ก็ตรงไปทางแครายนะครับตอนนี้กำลังจะ ขึ้นสะพานนะครับข้างหน้าจะเป็นสะพาน ข้ามแยกพงเพชรนะครับ ถนนงามวงวานนะครับวันนี้ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับสำหรับ ผู้ที่เคย ทำงานหรือว่าผู้ที่อยู่แถวแครายนะครับงามวงวาน นี่ครับขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ แยกพงเพชรนะครับตรงนี้ ก็เป็นทาง ต่างระดับนะครับยาวไปนะครับ ข้ามแยกแบบยาวๆไปเลย ดูเหมือนว่าจะข้ามคลองประปาไปด้วยนะครับ เชิงสะพานนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้างเดอะมอลล์นะครับ เดอะมอลล์งามวงวานครับนี่ ก็ยังอยู่นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นห้างพันทิพย์นะครับ พันทิพย์พลาซ่า ศูนย์รวมพระเครื่องนะครับ ถนนงามวงวานนะครับมุ่งหน้าไปแคราย รัตนาธิเบศร์ บางบัวทองนะครับวันนี้ก็ ท้องฟ้าสดใสนะครับนำมาฝากกันนะครับ ถนน งามวงวานนะครับก็เป็นถนนที่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ นี่ห้างพันทิพย์อยู่ตรงนี้นะครับตะกี้พูดผิดนี่ ข้างหน้าก็จะเป็นทางด่วนนะครับ ทางด่วนงามวงวาน แจ้งวัฒนะนะครับหรือว่า ไปนู่นนะครับไปทางขวาก็ไปบางปะอิน เมืองทองธานีนะครับ ไปจนถึงกาญจนาภิเษกนะครับบางปะอินเลย ผมก็ตรงไปนะครับไป มุ่งหน้าไปทางแคราย ศูนย์ราชการนนท์นะครับข้างหน้านู้น ถนนงามวงวานนะครับยังไม่มีรถไฟฟ้านะครับ อนาคตจะมีหรือเปล่านะครับก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ยังมีเสาไฟฟ้ามีสายสื่อสารอยู่นะครับ ทางฝั่งนี้นะครับส่วนมากแล้วจะยังมี กันทุกเส้นสายนะครับถนน ทางฝั่งนี้นะครับ สายไฟสายสื่อสาร ตอนนี้ก็ข้ามแยกแครายนะครับ ก็รถก็วิ่งได้สบายนะครับ ช่วงกลางวันที่ผมรีวิวอยู่นี่นะครับ ถนนงามวงวาน ไม่ว่าจะไปทางไหนนะครับก็ไม่ค่อยติดนะครับ รถก็มีนะครับมีเยอะแต่ว่าไม่ติดนะครับก็วิ่งกันได้เรื่อยๆสบายๆ ก็ลงจากสะพานข้ามแยกแครายนะครับก็มาถึงถนนรัตนาธิเบศร์ ที่เห็นโค้งๆอยู่ด้านหน้าก็คือเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ สายสีม่วงชานเมืองนะครับนี่ เตาปูนบางใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ก็พามาเลาะนะครับวันนี้ ครับบรรยากาศช่วงกลางวัน รถก็วิ่งกันได้สบายนะครับแบบก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ช่วงโควิดระบาดรอบ2นะครับรถก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ครับถนนรัตนาธิเบศร์นะครับมีสะพานยูเทิร์นด้วยนะครับนี่ ตรงเกาะกลางนะครับก็เป็นทางรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยขึ้นนะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วง จาก บางใหญ่เตาปูนนะครับ ต้องบอกว่าวิ่งกัน ได้สบายจริงๆนะครับ ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับมุ่งหน้าไปบางบัวทองบางใหญ่ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสะพาน นะครับ ถนนนนทบุรี1นะครับจากสนามบินน้ำนะครับไป ทางเรวดีนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ถนนหนทางนะครับวันนี้จังหวัดนนทบุรีนะครับเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับนี่ จังหวัดที่ติดกับกรุงเทพนะครับนนทบุรี เจริญขึ้นมากเลยนะครับมีรถไฟฟ้า ถนนกว้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานพระนั่งเกล้านะครับสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นสะพานที่ทอดยาวนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่นะครับ ส่วนสะพานพระนั่งเกล้าก็จะอยู่ด้านล่างนะครับพระนั่งเกล้าเดิม ด้านซ้ายนะครับคือสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สถานีสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ถ้าขึ้นไปบนสถานีก็คงจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้สวยงามนะครับ ก็วิ่งสู้แสงแดดหน่อยนะครับ นี่มาทางนี้นะครับก็จะมาถึง ถนนราชพฤกษ์นะครับถ้าออกซ้ายไปนะครับก็จะไปทางถนนราชพฤกษ์นครอินทร์นะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องBaoRinด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับถนนรัตนาธิเบศร์นะครับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ